สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลที่คุณผู้ฟังสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องค่อนข้างหนักใจมาคุยกันค่ะ เป็นความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2 ปีแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
ครับผม เรื่องนี้มีข้อมูลมาจากคลิปวิดีโอสัมภาษณ์เพื่อนบ้านหลายๆ คนเลยนะครับ ที่เขาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากพฤติกรรมของคุณป้าท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนี่มีตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่กวนใจไปจนถึงเรื่องที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย หรืออาจจะเป็นอันตรายได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในมุมของผู้เสียหายเอง แล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการยังไง มีทางออกที่เป็นไปได้ไหมนะครับ
รวมถึงเราอาจจะได้ข้อคิดเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งในชุมชนจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องนี้มันเริ่มมายังไงคะ
ครับ ถ้าจากข้อมูลของคุณเจี๊ยบ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเลยเนี่ย เขาเล่าว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานมากนะครับ 33 ปีตั้งแต่ปี 2535 ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
โห นานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ จนกระทั่งคุณป้าคู่กรณี อายุประมาณ 66 ปี ย้ายเข้ามาอยู่กับพี่ชายเมื่อราวๆปี 2564 นี้เอง
แล้วปีแรกที่ย้ายมาเป็นยังไงคะ
ปีแรกก็เหมือนจะยังไม่มีอะไรนะครับ ยังปกติสุขดี แต่พอเข้าปีที่ 2 คือปี 2565 เรื่องมันก็เริ่มเกิดครับ เริ่มแบบกระทันหันเลย
เริ่มยังไงเหรอคะกระทันหันนี่คือแบบไหน
คืออยู่ๆคุณป้าก็เดินมาหาคุณเจี๊ยบที่บ้านเลยครับ แล้วก็บอกว่าเสียงของคุณเจี๊ยบเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือของป้าทำให้ป้าใช้โทรศัพท์ไม่ได้
ฮะ เสียงเข้าไปในมือถือ
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มต่อว่าคุณเจี๊ยบด้วยคำพูดรุนแรง ทั้งๆที่คุณเจี๊ยบบอกว่าไม่เคยรู้จัก หรือมีเรื่องกันมาก่อนเลยนะครับ
โห แปลกมากเลยนะคะ เสียงคนจะเข้าไปในโทรศัพท์ได้ยังไง คุณเจี๊ยบคงงงน่าดูเลยนะคะตอนนั้น
ครับ งงแน่นอนครับ แล้วมันก็เป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้นของพฤติกรรมแปลก ๆ ที่ตามมาอีกเยอะเลย ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านหลายคน ไม่ใช่แค่คุณเจี๊ยบคนเดียว
มีใครโดนอีกบ้างคะ นอกจากคุณเจี๊ยบ
ก็มีคุณเบนครับที่อยู่บ้านติดกันอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มีป้านิดป้าเล็ก คุณแม่ของคุณเบนซ์คือจากในคลิปเนี่ยทุกคนก็โดนผลกระทบกันหมดเลยนะครับ
อืม งั้นเราลองมาไล่เรียงพฤติกรรมที่เป็นปัญหาดูหน่อยดีไหมคะ เอาเรื่องที่ไม่รุนแรงมากก่อน อย่างเรื่องขยะ เห็นว่ามีหลายอย่างเลย
ใช่ครับ เรื่องขยะนี้เหมือนเป็นเรื่องก่อกวนรายวันเลยครับ มีทั้งแบบเอาขยะตัวเองมาเทกลางซอยเลย
เทกลางซอยเลยเหรอคะ
ครับ กลางซอยที่เป็นทางใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็มีไปเตะหรือไปคว่ำถังขยะของคุณเจี๊ยบของเพื่อนบ้านคนอื่น ๆ ที่เขาวางไว้หน้าบ้านตัวเอง
อืม
ยังไม่หมดนะครับ มีโยนขยะอย่างพวกหนังสือพิมพ์เก่าๆ เข้าไปในรั้วบ้านคุณเจี๊ยบด้วย
แล้วเหมือนจะมีประเด็นเรื่องการเอาขยะตัวเองมาวางไว้ข้างถังขยะบ้านคุณเจี๊ยบด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ทำไมคะพอมีเหตุผลไหม
คือเท่าที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลมานะครับ เหมือนกับว่าคุณป้าเขาไม่ได้จ่ายค่าเก็บขยะกับทางเทศบาล
อ๋อ
ครับ พอไม่จ่ายเขาก็คงทิ้งในถังตัวเองไม่ได้ตามปกติ แต่แทนที่จะไปจัดการให้มันถูกต้อง ก็เลือกวิธีแก้ปัญหาด้วยการเอาขยะตัวเอง ใส่ถุง แล้วมาวางไว้ข้างๆถังบ้านคุณเจี๊ยบแทน
ก็สร้างภาระให้เพื่อนบ้านไปอีกนะคะ แค่เรื่องขยะนี่ก็ดูเหมือนตั้งใจจะก่อกวนแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ดูมีเจตนา
แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะสิคะ มีเรื่องที่มันหนักข้อขึ้นไปอีก คือการทำลายทรัพย์สิน อันนี้เกิดกับบ้านคุณเบนซ์ที่อยู่ติดกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กรณีคุณเบนซ์นี่ชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องทำให้เสียทรัพย์เลย ล่าสุดที่เห็นในคลิปเลยนะครับ คือใช้จอบทุบกระถางต้นไม้หน้าบ้านคุณเบนซ์แตกไป 12 ใบ
โห จอบทุบเลยเหรอคะ 12 ใบ
ครับ 12 ใบ คุณป้าเขาอ้างว่าใบไม้จากต้นไม้บ้านคุณเบนซ์มันร่วงไปบ้านป้า แต่เพื่อนบ้านหลายคนรวมทั้งคุณเบนซ์เองก็ยืนยันว่าไม่จริงเลย เพราะต้นไม้มันอยู่ในรั้วบ้านคุณเบนซ์ไม่ได้ล้ำไปบ้านป้าเลย
เหมือนหาเรื่องมากกว่านะคะ
ใช่ครับ ลักษณะเหมือนหาเหตุ แล้วก่อนหน้าเรื่องกระถางนี้ก็มีอีกนะครับ
มีอะไรอีกคะ
มีใช้ไม้ไปกระทุ้งขวดน้ำที่คุณแม่ของคุณเบนซ์เขาวางไว้ตามซอกกำแพงอะครับ คือคุณแม่เขากังงูเข้าบ้านตามความเชื่อชาวบ้าน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คุณป้าก็ไปกระทุ้งขวดพวกนั้นตกแตกหมดเลย แล้วก็ยังมีการปาพวกเศษถ้วยชาม เศษกระเบื้องตัดแตกเข้ามาในบ้านคุณเบนซ์ด้วย
โอ้โห อันตรายนะคะเนี่ย
ครับ ตอนแรกคุณเบนซ์ก็งงว่าเศษพวกนี้มาจากไหน พอดูจากกล้องวงจรปิด เอ้า ถึงเห็นว่าเป็นฝีมือคุณป้า
ฟังดูแล้วพฤติกรรมมันยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ จากก่อกวนเรื่องขยะ มาทำลายของแล้วยังมีเรื่องการขับรถอีก อันนี้ดูจะพุ่งเป้าไปที่คุณเจี๊ยบเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ น่ากังวลเรื่องความปลอดภัยมาก
ใช่เลยครับ เรื่องขับรถนี่น่ากลัวเลยครับ มีการขับรถพุ่งเข้ามาใส่ ลักษณะเหมือนจะชนเลยนะครับ ทั้งรถคุณเจี๊ยบเองแล้วก็รถลูกสะใภ้คุณเจี๊ยบด้วย จนต้องเบรกต้องถอยหลบกัน
โห อันตรายจริง ๆ
แล้วก็มีการบีบแตรเสียงดัง ๆ ยาวๆ แบบไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะตอนกลางคืน อันนี้ก็รบกวนมากๆ แล้วก็ยังมีการจงใจจอดรถขวางทางเข้าออกทำให้คุณเจี๊ยบเข้าบ้านทางซอยปกติไม่ได้ ต้องอ้อมไปเข้าซอยอื่นแทน
โอ้โห โหมันเข้าข่ายคุกคามเลยนะคะเนี่ย
ครับ ชัดเจนมากครับ
ทั้งทำลายทรัพย์สิน ขับรถคุกคาม แล้วยังมีการด่าทอด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คงโดนกันหลายคนเลย
แน่นอนครับ อันนี้เป็นเรื่องประจำเลยการด่าทอด้วยคำหยาบคาย โดยเฉพาะกับคุณเจี๊ยบเนี่ยโดนบ่อยมาก ตะโกนด่ากล่าวหาว่าส่งเสียงดังรบกวน ทั้งๆที่บางทีบ้านคุณเจี๊ยบไม่มีคนอยู่เลยก็มี
เอ้าไม่มีคนอยู่ก็ยังด่าเหรอคะ
ครับ บางทีก็มายืนด่าอยู่หน้าบ้านเลย ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดฐาน ดูหมิ่นซึ่งหน้าได้เลยนะครับ
ดูหมิ่นซึ่งหน้า
ครับ คือการด่าหรือพูดจาดูถูกเหยียดหยามต่อหน้าเขาเลย ซึ่งกฎหมายถือว่าเป็นความผิดครับ
แล้วไม่ใช่แค่คุณเจี๊ยบคนเดียวด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าป้านิดที่อยู่ถัดไปก็โดน
ใช่ครับป้านิดแค่เดินผ่านหน้าบ้าน แล้วบังเอิญมองไปทางบ้านคุณป้า ก็โดนตะโกนด่าไล่หลังแล้วครับ
โอ้ แค่มองก็ไม่ได้เหรอคะเนี่ย
มันลามไปถึงขนาดที่คุณเบนซ์เล่าว่า แม้แต่นกที่มาร้องเพลงเกาะรั้วบ้านคุณเบนซ์คุณป้าก็ยังตะโกนด่าเลยครับ
ฮะ ด่าไปถึงนกเลยเหรอคะ อันนี้แสดงว่าอารมณ์คงรุนแรงควบคุมยากมากๆเลยนะคะ
ครับ บรรยากาศคงตึงเครียดน่าดูเลยครับ แล้วก็ยังมีพฤติกรรมก่อกวนอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างเช่น ตัดกิ่งไม้แล้วเอาไปวางขวางถนน
อืม
หรือไปตัดแต่งต้นไม้หน้าบ้านคุณเจี๊ยบโดยพลการ ไม่ได้ขออนุญาตหรือแม้แต่เอายางรถยนต์เก่าๆมาวางขวางถนน ก็มีคนเคยเห็นครับ
โอ้โห ฟังดูแล้ว พฤติกรรมมันเยอะมากหลากหลายรูปแบบแล้วก็เกิดต่อเนื่องมานานจริงๆนะคะ แล้วทางเพื่อนบ้านที่โดนผลกระทบโดยตรงเนี่ย เขาจัดการหรือรับมือกับสถานการณ์ที่มันบั่นทอนจิตใจแบบนี้ยังไงบ้างคะ
จากข้อมูลคุณเจี๊ยบนี่โดนเยอะสุดคนหนึ่งเลยใช่ไหมครับ เขาก็พยายามใช้ความอดทนเป็นหลักเลย เลี่ยงการประทะตรงๆ แต่พอเรื่องมันหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องพึ่งกฎหมายแล้วครับ
ค่ะ
ก็มีการไปแจ้งความที่สภ.บางศรีเมืองประมาณ 11 ครั้งแล้วครับ
11 ครั้ง
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วก็มีแจ้งข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าด้วย ส่วนคุณเบนซ์ที่โดนเรื่องทำให้เสียทรัพย์โดยตรง ก็แจ้งความไป 4 ครั้งครับ เป็นลงบันทึกประจำวันครั้งหนึ่ง แล้วก็แจ้งดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์อีก 3 ครั้ง
ทำให้เสียทรัพย์ก็คือการจงใจทำลายของคนอื่น อย่างกรณีทุบกระถางนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชัดเจนเลยคือเรื่องทุบกระถาง 12 ใบนั่นแหละครับ
แล้วเพื่อนบ้านท่านอื่นๆ อย่างคุณแม่คุณเบนซ์ป้านิชป้าเล็กท่านอื่นๆ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ร่วมแจ้งความด้วยไหมหรือทำได้แค่ระวังตัว
ทุกคนก็ได้รับผลกระทบนะครับ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ทั้งเสียงดังจากการด่า หรือบางทีก็โดนด่าตรงๆทำให้หลายคนก็ต้องปรับตัว เช่น พยายามเลี่ยงเลยไม่เดินผ่านหน้าบ้านคุณป้า
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ความรู้สึกโดยรวมของเพื่อนบ้านตอนนี้คือ เบื่อหน่ายมากครับ สุดจะทนแล้ว แล้วก็กังวลว่าเรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้ไหม บางคนกลัวไปถึงเรื่องวางเพลิงเลย
โห กังวลไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
เฮ้ยครับ แต่ในขณะเดียวกัน ลึกๆ แล้วอย่างที่คุณแม่คุณเบนซ์พูดในคลิป ก็ยังมีความเห็นใจอยู่บ้างนะครับ ไม่อยากให้เรื่องมันถึงขั้นติดคุกติดตารางอะไร อยากให้ญาติพาป้าไปรักษามากกว่า ถ้าหากว่าเขาป่วยจริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ นะคะ ทนก็ไม่ไหว จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดก็อาจจะรู้สึกไม่ดี แล้วการเข้ามาของเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ช่วยแก้ปัญหาได้ไหม เพราะดูเหมือนเพื่อนบ้านก็พยายามพึ่งพากลไกของรัฐแล้ว
ก็มีหลายหน่วยงานเข้ามานะครับ ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นเลย คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ต่อสุภเดชทัพทิม พร้อมทีมชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน แล้วก็มีฝ่ายปกครองอำเภอ มีปลัดอำเภอลงพื้นที่มาด้วยหลายครั้ง
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ปัญหาใหญ่เลยคือ คุณป้าไม่เคยให้ความร่วมมือในการเจรจาเลยครับ พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็หลบเข้าบ้านปิดประตูเงียบ หรือไม่ก็ตะโกนไล่ หรือบางทีก็ทำเสียงดังๆกลบเกลื่อน ไม่ยอมคุยด้วยเลย
เอาอย่างนี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องสิคะเป็นอุปสรรคสำคัญเลย แล้วทางตำรวจล่ะคะในเมื่อแจ้งความไปตั้งหลายครั้ง โดยเฉพาะคดีทำให้เสียทรัพย์ที่ดูชัดเจน
ตำรวจสภ.บางศรีเมืองก็รับแจ้งความ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ มีการออกหมายเรียกคุณป้าไปแล้ว2 ครั้ง
หมายเรียกก็คือเรียกให้ไปพบตำรวจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นหนังสือคำสั่งให้มาพบเจ้าหน้าที่ตามวันที่กำหนด ครั้งแรกคุณป้าก็ไม่มาตามนัด ครั้งที่2ซึ่งเป็นหมายเรียกในคดีทำให้เสียทรัพย์ที่คุณเบนซ์แจ้งเรื่องทุบกระถางไว้นะครับ ล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ปรากฏว่าคุณป้าฉีกหมายเรียกนั่นทิ้งกลางถนนเลยครับ
ฮะ จริงเหรอคะ ฉีกหมายเรียกตำรวจทิ้งเลยเหรอ อันนี้มีผลทางกฎหมายไหมคะเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายในคลิปเขาบอกว่าการฉีกหมายเรียกของเจ้าพนักงานเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานขัดขืนหมายด้วยครับ ซึ่งเป็นความผิดลหุโทษ
ลหุโทษคือโทษเบาๆใช่ไหมคะ
ครับ โทษเล็กๆ น้อยๆ จำคุกไม่เกิน 10 วัน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าการฉีกหมายก็คือ การไม่มาพบตำรวจตามหมายเรียกครั้งที่2ในคดีหลักคือทำให้เสียทรัพย์นี่แหละครับ
ค่ะ แล้วถ้าไม่มาครั้งที่สองนี่จะเกิดอะไรขึ้นคะ
กรณีนี้กฎหมายให้อำนาจตำรวจรวบรวมหลักฐาน แล้วไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับได้เลยครับ
หมายจับ
ครับ ถ้าศาลอนุมัติหมายจับออกมาตำรวจก็จะมีอำนาจตามกฎหมาย เข้าไปจับกุมตัวคุณป้าได้แม้จะอยู่ในบ้านก็ตาม
อ๋อ แปลว่าตอนนี้สถานการณ์ทางคดีก็อาจจะเข้มข้นขึ้นได้ถ้าศาลออกหมายจับมานะคะ แล้วนอกเหนือจากตำรวจฝ่ายปกครองมีหน่วยงานอื่นนี่ไหมคะ อย่างเทศบาลในพื้นที่
มีทางเทศบาลเมืองไทยม้าเข้ามาดูแลครับ ท่านนายกเทศมนตรีสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรก็รับทราบปัญหาแล้ว ท่านเคยพยายามเข้าไปคุยด้วยตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ไม่เจอตัวคุณป้าครับ
อ้าว ไม่เจอเหมือนกันเหรอคะ
ครับ ท่านก็ชี้แจงว่าอำนาจโดยตรงของเทศบาลอาจจะมีข้อจำกัดบ้าง เพราะว่าพื้นที่หมู่บ้านนี้ยังไม่ได้โอนเป็นที่สาธารณะเต็มตัว การจะเข้าไปจัดการเรื่องส่วนบุคคลในบ้าน หรือที่ดินเอกชนมันก็ทำได้ยาก
เข้าใจค่ะ
แต่ท่านก็พร้อมประสานงานกับตำรวจเต็มที่นะครับ แล้วก็รับปากว่าจะช่วยตามหาพี่ชายอีกคนของคุณป้า ตามที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลมาเผื่อจะมาเป็นตัวกลางช่วยคุยได้
แล้วมีหน่วยงานอื่นอีกไหมคะ อย่างพวกศูนย์ดำรงธรรมอะไรแบบนี้
เคยมีครับ ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็สาธารณสุขอำเภอ เคยพยายามเข้ามาประเมินสถานการณ์ หรืออาจจะช่วยไกล่เกลี่ย แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้รับความร่วมมือจากคุณป้าเลย
ทำให้การช่วยเหลือในด้านอื่น ๆ นอกเหนือกฎหมายมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นข้อจำกัดของระบบเลย เมื่อตัวบุคคลที่เป็นศูนย์กลางปัญหาเขาปฏิเสธความช่วยเหลือทุกอย่าง
มันยิ่งทำให้ปัญหายิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะทางออกที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการคุยกัน หรือการช่วยเหลือด้านสุขภาพ แต่กลับทำไม่ได้เลย แล้วเรื่องครอบครัวของคุณป้าล่ะคะ มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับญาติพี่น้องเขาบ้างไหมคะ
คือคุณป้าอาศัยอยู่กับพี่ชายหนึ่งคนในบ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนบ้านค่อนข้างตรงกันว่า เวลาเจ้าหน้าที่ไปเนี่ย พี่ชายคนนี้จะดูเหมือนป่วย นอนอยู่บนเตียง ไม่รับรู้อะไร
อืม
แต่เพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าเวลาปกติ พี่ชายคนนี้ลุกเดินเหินได้ทำอะไรได้ ไม่ได้ป่วยติดเตียงขนาดนั้น
แปลกนะคะ
ที่แปลกกว่านั้นคือ คุณป้าเคยอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่า พี่ชายนี่แหละที่เป็นคนบอกว่าเพื่อนบ้านเสียงดังรบกวน แล้วยังเคยกล่าวหาเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในบ้านด้วยนะครับว่า ขโมยสเต็มเซลล์ของพี่ชายไป
ฮะ ขโมยสเต็มเซลล์โห เป็นคำกล่าวหาที่แปลกมากๆเลยนะคะ แล้วญาติคนอื่นล่ะคะ นอกจากพี่ชายที่อยู่ด้วยกัน มีใครพอจะช่วยได้ไหม
คุณป้ามีลูกสาวสองคนครับ แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อาศัยอยู่ที่อื่น แต่ก็จะแวะมาเยี่ยมคุณป้าทุกสัปดาห์
อ้าว แล้วลูกสาวว่ายังไงบ้างคะ ได้คุยกับเพื่อนบ้านไหม
ก็น่าแปลกครับที่ไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนเคยได้คุยกับลูกสาวเลย เวลามาถึงก็จะรีบเข้าบ้าน หรือรับคุณป้าออกไปข้างนอกเลย ที่สำคัญกว่านั้นคือ พอทางตำรวจอำเภอ หรือแม้แต่ทีมงานรายการที่ทำเรื่องนี้พยายามติดต่อไป ลูกสาวทั้งสองคนแจ้งตรงกันเลยครับว่า ไม่ขอยุ่งเกี่ยว
อ้าว ไม่ขอยุ่งเกี่ยว ลูกสาวแท้ๆเนี่ยนะคะ
ครับ ปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือใด ๆ ทั้งสิ้นเลย
โห ถ้าลูกสาวซึ่งน่าจะใกล้ชิดสุดบอกว่าไม่ขอยุ่งเลย แบบนี้สถานการณ์ยิ่งดูตีบตันเข้าไปใหญ่นะคะ มันสะท้อนปัญหาความรับผิดชอบของครอบครัวเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมีญาติคนอื่นอีกไหมคะ ที่พอจะเป็นความหวังได้
มีข้อมูลจากคุณเจี๊ยบครับ ที่เคยได้ยินมาว่า คุณป้ายังมีพี่ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ เพื่อนบ้านจะเรียกกันว่าอากู
อากู
ครับ ซึ่งเหมือนว่าเคยมีการติดต่อกันอยู่บ้างผ่านทางตำรวจในอดีต ตรงนี้ท่านนายกเทศมนตรีก็รับปากว่าจะช่วยตามหาตัวอากูคนนี้ดู เผื่อว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งมาช่วยเป็นตัวกลางพูดคุยเจรจาหรือหาทางออกได้ครับ
ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วเป็นสถานการณ์ที่โยงใหญ่ซับซ้อนและแก้ไม่ง่ายเลยจริง ๆ นะคะ ทั้งพฤติกรรมของคุณป้าเอง ความอดทนของเพื่อนบ้าน ข้อจำกัดของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ท่าทีของครอบครัวอีกที ทีนี้กลับมาที่มุมกฎหมายอีกนิดค่ะ นอกจากเรื่องหมายเรียกหมายจับ ดูหมิ่นซึ่งหน้าแล้ว คดีหลักๆ อย่างทำให้เสียทรัพย์ของคุณเบนซ์เนี่ย แนวโน้มทางกฎหมายเป็นยังไงคะ
ครับสำหรับความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ที่คุณเบนซ์แจ้งไว้ 3 ครั้งเนี่ย กฎหมายกำหนดโทษจำคุกไว้ไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือต้องเป็นการกระทำโดยเจตนา คือตั้งใจทำให้เสียหาย ไม่ใช่ประมาท ซึ่งจากพฤติกรรมที่ใช้จอบทุบกระถาง 12 ใบ หรือปาเศษกระเบื้องเข้ามาเนี่ย ก็ดูจะมีน้ำหนักไปทางเจตนานะครับ
อืม
แล้วการทำผิดหลายครั้งศาลก็อาจจะพิจารณาเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันไป ซึ่งอาจจะส่งผลต่อโทษได้ครับ
แล้วประเด็นเรื่องสุขภาพจิตของคุณป้าล่ะคะ ที่หลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นสาเหตุของพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ย มันมีผลทางกฎหมายยังไงคะ ถ้าสมมติว่าป่วยจริงจะต้องรับโทษไหม
อันนี้น่าสนใจครับ ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายในคลิปเขาให้ความเห็นว่า ตามหลักกฎหมายอาญาเนี่ย การจะอ้างเหตุวิกลจริตเพื่อให้พ้นผิดหรือลดโทษได้ ต้องถึงขนาดที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือบังคับตนเองได้เลยแต่จากพฤติกรรมของคุณป้าที่ยังรู้ว่าต้องเอาขยะไปทิ้ง
ค่ะ
แม้จะผิดที่ผิดทาง รู้ว่าต้องใช้จอบทบกระถาง หรือรู้ว่ากระดาษที่ฉีกคือหมายเรียกตำรวจ พฤติกรรมพวกนี้มันอาจจะชี้ได้ว่า คุณป้ายังรู้สำนึกในการกระทำอยู่
อ๋อ คือยังรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ครับ แม้การกระทำนั้นมันจะผิดปกติหรือผิดกฎหมายก็ตาม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นในทางกฎหมายก็ยังต้องรับผิดตามปกติครับ
แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ ดูพฤติกรรมแล้วก็น่าจะต้องการความช่วยเหลือด้านสุขภาพหรือเปล่า
แน่นอนครับ พฤติกรรมมันชัดเจนว่าอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพจิตที่ควรจะได้รับการดูแลมากๆ ซึ่งจริง ๆ เป็นหน้าที่โดยตรงของครอบครัวเลย ที่ควรจะพาไปหาหมอ วินิจฉัย รักษา แต่ก็นั่นแหละครับปัญหาคือครอบครัวตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ให้ความร่วมมือเลย
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือแม้พฤติกรรมจะดูแปลก แต่ทางกฎหมายถ้ายังรู้ว่าทำอะไรก็ยังต้องรับผิด แต่จริง ๆ แล้วครอบครัวควรเข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพปัญหาความขัดแย้งในชุมชนที่ซับซ้อนแล้วก็น่าอึดอัดใจจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่มันโยงไปถึงสิทธิในการอยู่อย่างสงบ การเคารพทรัพย์สินคนอื่น การอยู่ร่วมกัน ข้อจำกัดของกฎหมายของเจ้าหน้าที่ แล้วก็บทบาทความรับผิดชอบของครอบครัวด้วย
ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายก็ดูจะลำบากไปหมดเลยนะคะ เพื่อนบ้านก็เดือดร้อน เสียหาย หวาดกลัว ตัวคุณป้าเองก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือ แต่เข้าไม่ถึงหรือปฏิเสธไป ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ทำไปตามกรอบอำนาจ ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ทันใจ หรือแก้ที่ต้นตอได้ไม่ทั้งหมด
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อขาดความร่วมมือจากคนสำคัญอย่างครอบครัวด้วย
มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญให้เราคิดต่อนะคะว่า เมื่อสังคมหรือชุมชนต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ ที่คนคนหนึ่งสร้างความเดือดร้อนต่อเนื่อง รุนแรง แต่เจ้าตัวปฏิเสธการสื่อสาร ปฏิเสธความช่วยเหลือ ครอบครัวก็อาจจะไม่เข้ามาดูแล หน่วยงานรัฐก็มีข้อจำกัด เราจะหาจุดสมดุลในการแก้ปัญหายังไงดี จะปกป้องสิทธิผู้เสียหายไปพร้อม ๆ กับการให้ความช่วยเหลือคนที่อาจจะต้องการการดูแล โดยไม่ไปละเมิดสิทธิใครเลย มันเป็นไปได้ไหมคะ
หรือว่าสุดท้ายแล้วปัญหาแบบนี้มันจะไม่มีทางออกอื่นนอกจากการเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งอาจจะหมายถึงการร่อหมายจับจับกุมดำเนินคดี ซึ่งแม้จะนำไปสู่บทลงโทษได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุของพฤติกรรม หรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ในชุมชนให้กลับมาเหมือนเดิมได้เลยนะครับ เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ครับว่า เราจะมีกลไกที่ดีกว่านี้ มีประสิทธิภาพและเห็นอกเห็นใจมากกว่านี้ได้อย่างไง ในการจัดการกับความขัดแย้งที่ซับซ้อนแบบนี้ครับ